สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ่าวิ่งคณาการล้มใหม่นะครับล้มใหม่ โอ้โหควันดำเลยต้องใส่ดินจะอ่อนนะครับ อันนี้ล้มใหม่นะครับวิ่งใหม่ หรือคณะเก่าออกหมดเลย โอ้โหดินค่อนข้างจะอ่อนนะทางโน้นอันตรายเหลือเกิน เอาจะได้ไหมเนี่ยคันนี้ โอ้ดินอ่อน อ่าตรงนี้เริ่มแข็งแล้ว วิ่งใหม่นะครับ ฟอร์ดหกหกนะครับ เดี๋ยวก็รู้จะเป็นไงเดี๋ยวก็รู้ โอ้โหฝุ่น ฝุ่นจากที่เขาเผาสังปีนะครับ สรุปว่าต้องวิ่งข้างเดียวนะครับไม่ได้วิ่งสองข้างไม่ได้ดินอ่อน นี่ข้างหน้าเรานี่อ่อนนะครับ อ่ะวิ่งข้างเดียวก็ข้างเดียว โอ้ดินอ่อนจริงครับ นี่เมื่อกี้ลอยลงมานะครับนี่จะเอาเรื่องกันนะเนี่ย มาคันเดียวซะด้วยนนไปถึง คันนาข้างหน้าเรานะครับ เอาข้างเดียวก็ข้างเดียว ชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับท่านผู้ชม อยู่แถวบึงช้างนะครับพิจิตร ก็ถ้าจะให้สวยให้ดีก็วิ่งตากไว้ครับ ขุดให้ลึกเลยแล้ววิ่งตากไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วกลับมาวิ่งใหม่นะครับ อ้าวพร้อมแล้วสาดยาวๆมา ว่าวิ่งควันดำเลยวิ่งมันจริงครับ เอา ให้พังไปกันคันไป ช่างเราดีไม่ต้องกลัว เนี่ยดินอ่อนจริงครับควันดำเลย โอ้อ่อนจริงครับ เริ่ม ม้วนใส่ผานแล้วอ่ะ ถ้ามันเหนียวจับมันจะยัดผานนะครับ ที่ไถก็ไม่พุ่งก็วิ่งยาก เนี่ยครับลอยไปเที่ยวแรกนะครับ เกือบได้เรื่องแล้ว อ่ะจัดให้เขาหน่อยข้างเดียวก็ข้างเดียว โอ้โหเหนียวจัดรถวิ่งไม่ออกเลยอืดเลย มา ใส่เต็มๆมาเลย โอ้โหงัดข้อกีแต้มาอีก นั่นฟังฟังท่านผู้ชมฟัง สำหรับท่านท่านที่จะให้ไปวิ่งคันนาแถวอะไรวังแดงสามงามนะครับ ก็ทิ้งเบอร์โทรด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปยังไง หรือสำหรับท่านที่จะให้ไปรีวิวก็ทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วกัน สนุกสนุกด้วยกัน เอาแล้ว ดินเริ่มยัดฐานแล้วเป็นปั้นเลย ก็เหนียวจริงนะครับท่านผู้ชมปั้นลูกกระสุนได้เลย ก็ตรงนี้ ตรงที่รถไถอยู่นี่ ไม่เหนียวนะครับ แต่เลยมานะรถไถเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ ดินจะยัดผานเลย ไงล่ะครับ เนี่ยจะวิ่งยาก พอดินมันเหนียวมันจะยัดผานนะครับดินไม่พุ่ง เริ่มชักดินเข้าหาคะนาแล้วครับ อ่ะลำบากหน่อยนะน้องวันนี้ ก็มีธรรมดานะครับยากบ้างง่ายบ้าง ท้าเข้ากันไป โอ้โหวิ่งไม่ออกเลยควันดำปิดเลย อ่านยัดเต็มเลยดินเหนียว ที่ไถไม่พุ่งเลย อ่ะหลายเที่ยวหน่อย แต่ข้อดีของการดินเหนียวก็คือมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แต่ถ้ามันเหนียวมากๆมันจะติดล้อเป็นแผ่นๆแผ่นมันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน เนี่ยอย่างงี้ก็ เวลาเหยียบมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่เป็นแผ่น ก็ เวลาสาดดินมันจะไม่ค่อยวิ่งพุ่งเข้าหัวคะนานะครับ ใช้บานาน่าเก็บ หัวคะนานี่นะครับ โอ้โหวิ่งอืดเลย อ่ามีเป๋มีเป๋อ่าเป๋ยังไง นั่นนะครับนั่นแหละครับดินมันอ่อนเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับ อ้าวถอยไปใหม่ วิ่งช้าดินก็ไม่พุ่งขึ้นหัวคะนานะครับใช้เวลาหลายเที่ยวกินชั่วโมง ถ้าตะของนาเข้าใจก็ไม่เป็นไรครับตามสภาพ โอ้ยฟรี โอ้ยล้อหน้าหมิ่นเหลือเกิน นี่นะครับติดผานนะครับ ไม่พุ่งไม่อะไรก็พันอยู่กับผานอยู่เลยครับ เป็นงานยาก <laughs> โอ้ ควันดำเลย เนี่ยครับดูสภาพก้อนดินนะครับ เหนียวเลยละ บอกแล้วปั่นลูกกระสุนได้เลยอ่ะ อ่ะสภาพทุลักทุเลเลยนะ นั่นไง โอ้โห โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไง วิ่งอืดเลยดินพันผานยัดเข้าไปในผาน อ่าท่านผู้ชมดูนะครับ โอ้โห พระคุณเจ้าเอ๋ย ก็อย่างที่บอกนะครับก็ต้อง ถ้าจะให้ดีก็ตากไว้ประมาณสักอาทิตย์น่ะ จะสวย บังคับรถยากนะครับ อ่านฟรีแล้ว นะครับต้องไปคายดินออกนะครับ ดินเหนียวมันยัดผานอยู่ เริ่มถอยเหยียบข้างคันแล้วนะครับ เพราะชักยังไงก็ไม่ขึ้นแล้ว เนี่ยครับเริ่มเหยียบแล้ว อ้าวให้ดูกันเต็มๆเลยนะครับ เราไม่ได้เอาสิ่งที่สวยงามหรือว่า อย่างเดียวนะครับก็ตามสภาพความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชม จะได้เรียนรู้กันไปด้วยว่า ดินเหนียวเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการวิ่งคันนานะครับ ยังเป็นการเหยียบอยู่นะครับท่านผู้ชม โอ้ย เอาทุลักทุเลหน่อย โอ้โหทุลักทุเลจริงๆครับ สำหรับ คันนาคันนี้ อืมแต่ใจจริงเนี่ยผมอยากจะให้หยุดเลยเนี่ยเอาฟรีแล้ว นั่นแหละครับติดผานแล้วมันปั้นเลย ก็ดูนะครับสำหรับเจ้าของนา ก็ ดูดินให้พร้อมนะครับ มันจะเสีย เวลาเสียชั่วโมงนะครับ โอ้โหไม่ไปขึ้นเป็นรูปเป็นร่างเลยอะ สงสัยจะต้องหยุดก่อนนะครับดูแล้วมันไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยอะ ก็ไถตากไว้ก่อน มันจะเละเทะมันคือดูเห็นแล้วมันรับไม่ได้ครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับก็ไปวิ่งคันอื่นก่อนอันนี้ตากไว้ก่อนนะครับรอให้มันดินแห้งแล้วค่อยมาวิ่งใหม่ ก็ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะมันไม่เป็นรูปเป็นร่างจริงๆดูแล้วเอาไม่ได้เลย ทำไปก็เสียชั่วโมงเปล่าๆนะครับท่านผู้ชม เราไปวิ่งคันข้างล่างนะครับ นั่นเจอดินอ่อนอีก นั่นเอา เอายังไง โอ้โหจะวิ่งได้ไหมเนี่ยต้องไถตากนะครับท่านผู้ชมหมดนี่เลย ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ